บทที่สามสิบสาม คิดว่าไม่มีดี ผู้ปฏิบัติส่วนใหญ่มักจะไม่พอใจในผลการปฏิบัติของตน โดยที่มักจะขาดการไตร่ตรองว่า สาเหตุนั้นเป็นเพราะอะไร ดังที่เคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งของหลวงปู่ ได้มานั่งบ่นให้ท่านฟังในความอาภัพอับวาสนาของตนในการภาวนาว่า ตนไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆภายใน มีนิมิตภาวนาเป็นต้น ลงท้ายก็ตำหนิว่า ตนนั้นไม่มีความรู้อรรถรู้ธรรมและความดีอะไรเลย หลวงปู่นั่งฟังอยู่สักครู่ ท่านจึงย้อนถามลูกศิษย์จอมขี้บ่นผู้นั้นว่า แกแน่ใจหรือว่าไม่มีอะไรดี แล้วแกรู้จักพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์หรือเปล่า ลูกศิษย์ผู้นั้นนิ่งอึ้งสักครู่จึงตอบว่า รู้จักครับ หลวงปู่จึงกล่าวสรุปว่า เออ นั่นสิ แล้วแกทำไมจึงคิดว่าตัวเราไม่มีดี นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่แสดงถึงความเมตตาของท่าน ที่หาทางออกทางปัญญาให้ศิษย์ผู้กำลังท้อถอยด้อยความคิด และตำหนิวาสนาตนเอง หากปล่อยไว้ย่อมทำให้ไม่มีกำลังใจในการปฏิบัติ เพื่อผลที่ควรได้แห่งตน จากหนังสือ ตามรอยธรรม ย้ำรอยครู หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จัดทำโดยกลุ่มเพื่อนธรรมเพื่อนธรรม